คือมันจะมีแต่คำว่าทำไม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 ตลอดเวลาทำไมต้องเป็นเรา เรากำลังเป็นวัยทำงานชีวิตก็กำลังดูจะดีมันเหมือนกับความฝันพังทลาย พอผ่าตัดเสร็จเอาชิ้นเนื้อไปตรวจปุ๊บอีก3 วันเราก็อยู่ในห้องพักเขาก็มาบอกคุณนุ้ยแสดงความยินดีด้วยคุณไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมแล้วแต่ว่าคุณเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหนุ่ยบอกแล้วมันน่ายินดีตรงไหนคะหมอ หมอบอกมันน่ายินดีมากครับเพราะว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ย คุณสามารถจะหายขาดได้
อ๋อ
99% ถ้าคุณให้ยาตามที่ผมบอก
อือฮึอือฮึ
ก็เลยงั้นหมอสรุปเลยว่าให้คีโม 6-8 ครั้งหลังจากนั้นฉายแสงอีก20
ตอนนั้นได้ลองรักษาแบบคีโม
ค่ะ
มันหนักอย่างที่เคยได้ยินกิตติศัพท์ไหมครับ
เขาขู่มาเลยว่าคุณจะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียเจ็บกระดูกเจ็บตัว
ครับ
ผมร่วง
อืม
เป็นสารพัดที่จะเป็นเราก็พร้อมที่จะยอมรับมันก็ให้ครั้งแรกปุ๊บยังไม่เป็นอะไรหนุ่ยก็มีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยต้องเก่งมากมหัศจรรย์แน่ๆ
อืม อืม
ฉันต้องไม่เป็นอะไรให้ไป3 วันหมอก็กลับบ้านพอกลับมาบ้านปุ๊บอ้วกอาเจียนท้องผูกท้องเสียสลับกันสักพักหมดแรง
อืม
ไม่ดีแล้วอาการไม่ดีแล้วเริ่มตาพร่ามองไม่เห็นหน้าคนแล้วเริ่มแบบมันเหนื่อยมาก กลับเข้าไปโรงพยาบาลใหม่ก็สรุปว่าไม่รอดฮะเป็นอย่างที่เขาบอกทุกประการจนถึงขั้นตอนที่ผมร่วงเนี่ยหลายคนที่บ้านเขาก็จะมองว่าหนุ่ยจะเสียใจมากไหมเพราะหนุ่ยเป็นคนชอบทำผมอะแล้ววันนั้นก็คือเราไม่ได้สระผมหลายวันหนุ่ยก็บอกว่าสระผมให้หนุ่ยหน่อยก็สระผมกันที่ห้องรักษาก็สระโอ้ยสบายจังเลยอะไรเงี้ย เป็นการสระผมที่สบายที่สุดในโลกเลยหนุ่ยไม่เคยรู้สึกโล่งอะไรขนาดนี้เลย พอไปดูกระจกปุ๊บ อ๋อมันสบายอย่างนี้นี่เองเพราะมันหลุดหมดเลยกลายเป็นแบบหัวเหม่งเลยอ่ะ หนุ่ยเหมือนถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำอ่ะด้วยเครื่องมือหลายๆอย่างที่หนุ่ยต้องถูกเอาไปลงโทษในแต่ละวันเลยนะความรู้สึกหนุ่ยก็คือวันนี้ถูกตึง มัดกับเก้าอี้นี้แล้วก็เอาสายยางเข้าปากหนุ่ยไปตรวจกระเพาะแล้วก็เจ็บมากเอากล้องไปส่องกระเพาะหนุ่ยนู่นนี่เอาเข้าไปหนุ่ยไป MRI เหมือนเข้าไปอยู่ในสงครามเสียงดังมากแล้วอยู่ในโรงศพแคบๆคือหนุ่ยต้องไปเจอกับเครื่องมือที่มันทรมานใจมาก
อืมอืม
และหลายๆคนก็ทนไม่ไหวที่จะตรวจและหลายคนที่ทนไม่ไหวที่จะต้องโดนวิธีการรักษาหลายคนไปไม่รอดเพราะว่าไม่ยอมสู้
ถามจริงว่ามีความหวังอยู่เสมอไหมครับว่ามันจะหาย
มีความหวังอะเพราะเชื่อหมอบอกหมอบอก
ครับ
99% เราก็หวัง
อืม
แต่ระหว่างทางเนี่ยมันจะรอดไหมหนูก็คิดเหมือนกัน
รวมๆแล้วหนุ่ยใช้เวลาในการรักษาตัวนานแค่ไหนครับ
ประมาณ8 เดือน
8เดือนเต็มๆนะครับ
ค่ะ พอให้ฉายแสงเสร็จปุ๊บหนูเริ่มนั่งเขียนหนังสือที่บ้านเขียนอยู่เดือนเดียวเสร็จเลยเพราะฉะนั้นปี 2546 เนี่ยหนุ่ยจะมีหนังสือ 315 วันมหัศจรรย์ของหนุ่ยนันทกานต์ออกมาก็วางขายให้เป็นวิทยาทานกับหลายๆคน
อือฮึอืม ครับ
เพราะหนุ่ยจะรวบรวมเรื่องราวความรู้สึกของหนุ่ยและประสบการณ์ในการทริคในการรักษาว่าคืออะไรยังไงบ้างถ่ายทอดไปในแต่ละวันในแต่ละเดือนให้เห็นหนุ่ยได้มีโอกาสไปพูดให้กำลังใจคนในหลายๆองค์กร
อือฮึ อะฮะ ครับ
ในช่วงนั้นนะคะเพราะพอเราออกหนังสือปุ๊บคนก็จะเชิญเราไปพูดอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ
ก็ดีใจที่แบบว่าอย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างให้คนได้รู้ว่าเราต่อสู้มาได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำได้อะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
ก็
ก่อนหน้าที่จะป่วยหนุ่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งแค่ไหนบ้าง
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะก็เหมือนคนทั่วไป
นอกจากจะไม่รู้แล้วยังประมาทด้วยเช่นอาหารที่เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งนะฮะไม่ว่าจะเป็นของดองพวกไส้กรอกของรมควันอาหารจังฟู้ดอะ
ครับ อืม อือฮึ
ที่เด็กๆวัยรุ่นชอบกินมาก
อือฮึ
เรากินหมดเลย
อือฮึ
แล้วหนูชอบมากด้วยไมโครเวฟไงฮะทุกคนเอาเข้าไมโครเวฟโดยที่มีอุปกรณ์ที่ถูกต้องตอนนั้นช่วงชีวิตของหนุ่ยใช้ไมโครเวฟแบบนั้นเลยทุกวันนี้หนุ่ยไม่มีไมโครเวฟเลยนะที่บ้านนะลูกชิ้นเนื้อตอนนั้นน่ะหนุ่ยทานประมาณแบบ2ชาม
อือฮึ อือฮึอืม ครับ
แล้วก็เกาเหลาชามซื้อกลับบ้านอีก200ลูกแล้วก็เอามากินแบบเป็นเหมือนกินของเล่นน่ะจนทุกคนมาว่าหนุ่ยบอกเป็นไงล่ะสิ่งที่แกกินน่ะเราก็เงียบไม่รู้จะเถียงอะไร
อือฮึไอ้การทำงานกลางคืนมีผลไหมครับ
นี่ผลนะนอนหลับไม่เป็นเวลาพักผ่อนน้อยแล้วก็มีเฮฮาปาร์ตี้มีดงมีดื่มบ้าง
อืม
คือแบบเพื่อนดื่มมันเยอะมากก็มีผลทำให้เรามีความประมาทในชีวิตซึ่งตอนนั้นหนุ่ยมีความรู้สึกว่าถ้าหนุ่ยยังไม่เป็นมะเร็งถ้าแล้วหนุ่ยยังดื่มกับเพื่อนอยู่แล้วไปเที่ยวกลางคืนแล้วขับรถกลับบ้านอยู่หนุ่ยอาจจะตายด้วยการที่รถตกสะพานโทเวก็ได้
ครับ อือฮึ
เนี่ยมันทำให้เราย้อนกลับไปคิดว่าหนุ่ยว่าคุณมะเร็งเนี่ยนะเขาจะต้องเป็น somebody หรือเป็นเทวดา angel บางคนส่งมาปึ้งเพราะว่าให้คนดื้อๆอย่างเราเนี่ยได้รับบทเรียนไม่งั้นเนี่ยไม่มีใครหยุดแกได้หรอก
อือฮึ อือฮึ อะฮะ
ใครก็หยุดแกไม่ได้ทั้งนั้นเลยอยากทำอะไรก็ทำแบบเป็นคนแบบสนุกอะไรเงี้ยวันที่หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเราก็มีความรู้สึกว่าอย่าทำตัวประมาทอีกจากนั้นมาเรากินเปลี่ยนไปเราอยู่เปลี่ยนไปเราใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเราคิดเปลี่ยนไป
อือฮึ อืม ล่าสุดคุณทำโครงการหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือทำอัลบั้ม Love and Hope
ค่ะ
อะฮะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็อันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะอาชีพของหนุ่ยคือการร้องเพลงเนี่ยหนุ่ยแต่งเพลงเนี่ยครั้งนี้ปีนี้หนุ่ยจะต้องแต่งเพลงอะไรสักอย่างเพื่อจะเป็นของขวัญเนี่ยให้กับตัวเองแล้วก็สังคมเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามแล้วก็คิดว่าจะเอาเพลงนี้ไปหารายได้ด้วยการดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดเข้ามาปุ๊บเราก็จะมอบให้โครงการที่เป็นการกุศลหนุ่ยก็เดินเข้าไปคุยกับโรงพยาบาลมะเร็งโรงพยาบาลวัฒโนสถว่าหนุ่ยมีเพลงหนุ่ยมีโปรเจกต์หนุ่ยจะทำการกุศลแบบนี้มีกิจกรรมคอนเสิร์ตอย่างนี้สนใจอยากสนับสนุนไหมเรามาช่วยกันแต่หนุ่ยมีข้อแม้ว่าหนุ่ยขอยกเงินตรงนี้ให้กับโครงการการกุศลตลอดชีวิตคอนเซ็ปต์ของเราก็คือคนป่วยมะเร็งรอดมาได้ด้วยความรักและความหวังก็ออกมาเป็นเพราะความรักจึงทำให้มีหวัง
อะฮะ อืม
วันที่ฟ้าไม่เป็นใจ วันที่ฉันต้องร้องไห้
แล้วเรื่องคอนเสิร์ตว่าไงตอนแรกก็จะเป็นคอนเสิร์ตหนุ่ยคนเดียวเล็กๆไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วเอาคอนเสิร์ตใหญ่เลยดีกว่าขายบัตรแล้วเอาเงินเข้าการกุศลก็เลยชวนไปอีก5คนก็จะเกิดคอนเสิร์ต
อืม อืม อืม
Love and Hope by วัฒโนสถขึ้นที่ CDC Hall
อืม อืม
นะคะก็จะมีขึ้นวันที่ 20 ตุลาคมนี้
ครับอืม
นะคะก็จะเป็นคอนเสิร์ตแห่งความรักและความหวัง
อืม
ที่จะมอบให้กับทุกคน
เพราะความรักจึงทำให้มีหวัง มีเธอมีฉันที่เข้าใจ มีเธอมีฉันเคียงคู่ไป
อาจจะเป็นคำถามที่ดูประหลาดสักนิดนึงรู้สึกดีไหมฮะที่เป็นมะเร็ง
หนุ่ยต้องบอกว่าขอบคุณ
อืม
ที่เขาช่วยมาเปลี่ยนเรา
อืม
ที่เขาช่วยทำให้เราเนี่ยได้ทำตัวให้มันมีประโยชน์มากกว่าที่มันควรจะเป็นอยู่อย่างเมื่อก่อน
ฮะ
แล้วหนุ่ยเชื่อว่าชีวิตหนุ่ยมีค่าขึ้นมากเลยหลังจากที่หนุ่ยเป็นมะเร็งเพราะว่าหนุ่ยได้ทำอะไรให้คนอื่นหนุ่ยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหนุ่ยไม่คิดจะทำร้ายใครหนุ่ยจะพยายามประคองตัวเองให้อยู่ในความดีที่สุด
อืม ผมว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ
ไม่มากก็น้อย
ขอบคุณหนุ่ยมากนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเช่นกันขอบคุณค่ะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมไม่มีใครหนีความตายได้นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ คนที่ใกล้จะตายและยังไม่ตายเนี่ยมันโชคดีตรงที่ว่ากลับมาแล้วคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตกลับมาแล้วคุณมีโอกาสที่จะทำอะไรดีๆ
เป็นยังไงบ้างครับชีวิตของหนุ่ยนันทกานต์ใน The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่ความรักกับความหวังก็สามารถพาให้ชีวิตของคนคนหนึ่งก้าวผ่านจุดที่เลวร้ายไปได้และที่สำคัญมันยังสามารถส่งต่อเป็นพลังไปสู่คนอื่นๆได้ไม่สิ้นสุดอีกด้วย คุณมาทำงานกับ Apple ได้ไงครับ
คือทาง Apple เป็นคนติดต่อผมมาเอง ตำแหน่งที่เขาบอกเป็นหัวหน้าทีมออกแบบในผลิตภัณฑ์ Apple การที่เราจะเข้ามาในทีมได้เนี่ยเราจะต้องผ่านการสัมภาษณ์ทั้งหมด 15 session ด้วยกัน
15 ครั้งเหรอ
15 ครั้งครับ
<laughs>